สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วคำเตือนนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อคืนใครตามบ้างเอา นี่หนึ่งหกสองเห็นไหม <gasps> นี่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 หกสอง แปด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 นี่แปดแปด ศูนย์สองวินเอา ปังมากนะคะปังมากมากปังมากมากเลย ปังมากมากเลยนะ <laughs> วันไหนปังก็ปังมากมาก <laughs> วันนี้ล่ะวันนี้ล่ะแก้ววันนี้จะปังไหม จะปังไหมจ้าวันนี้จะปังไหม อ่าใครเลี้ยงกาแฟก็จะได้เฮงเฮงปังปังขึ้นไปนะคะทุกคน หรือว่าใครจะเข้ากลุ่มนะหุ้นกลางวันอยู่ในนี้นะคะกลางวันอยู่ในนี้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่วันว่างนะคะสำหรับการลงคลิปถ้าว่างก็ลงไม่ว่างก็ไม่ได้ลงนะ มา มีสองเก้าก็ต้องมีสองหก สามเก้ายังแต่ว่าอยากเจาะให้ เบิ้ลนะ อ่ะ อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนวันนี้ก็ลุ้นอีกเหมือนเดิมนะ
เจ๊เอาเหล้าขาวขวดเล็ก
อ่ะนี่นะครับประมาณนี้อ่ะ อ่ะชอบตามนะทุกคนประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายค่ะเพิ่มหนึ่งเจ็ดเจ็ดเข้ามาหน่อยกันเองนะฮะขอให้โชคดีนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน